สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการซีลข้าวสารนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ จากเครื่อง DZ สองแปดศูนย์ นะครับ ระบบเปียกก็แห้งได้ทั้งคู่ครับวิธีการก็คือกดคลิปล็อกครับมันจะมีคลิปล็อกสองข้างเพื่อเปิดเครื่อง แล้วก็ ดึงปากเป็ดลงมาครับหรือว่าตัวดูด ลมนั่นเองแล้วก็เอาถุง เสียบเข้าไปครับพยายามให้เรียบนะครับอย่าให้ยับอย่างนี้ ไม่ได้เดี๋ยวลมออกครับแล้วก็งับฝาลงมา แล้วก็ล็อกครับดึงถุงนิดนึง แล้วก็เปิดเครื่องครับ นะครับ พอเครื่องดูดดีแล้วแน่นแล้วครับ เราก็กด ซีลครับ ตัวแถบน้ำเหลืองนะครับนิ้วโป้งกดลงไปเลยครับ กดค้างไว้ครับ จนกว่าจะได้ยินเสียงเตือนครับ มันจะมีเสียงเตือนแล้วก็มีเสียงเตือนทีๆทีหนึ่งครับ อ่าแสดงว่าโอเคแล้วครับก็ปล่อยแล้วก็ปิดเครื่องครับแล้วก็ปลดล็อกขึ้นมา นี่ครับ ก็จะได้ข้าวนี้ แข็ง แข็งโป๊กเลย